ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาบวงสรวงค่ะ
ครับ ครับ
บทบาทที่รับเป็นอะไรบ้างคะ
บทบาทที่ได้รับก็บทบาทที่ผมเล่นเป็นตัวละครชื่อว่าดินครับดินก็เป็นคุณอดีตเคยเป็นคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลแล้วก็พอดีว่าโลกมันเกิดโลกาวิวัฒน์แล้วเขาก็เลยต้องต้องมาเป็นไรเดอร์ครับซึ่งไรเดอร์ก็มีหน้าที่คอยขนส่งเอ่อพัสดุครับผม
อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเรา
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกครับใช่ครับ
แล้วรู้รู้สึกว่าบทบาทมันห่างไกลตัวเราบ้างไหมคะหลังจากทำเวิร์กช็อปไปแล้ว
เออก็ ก็บางอย่างก็ห่างไกลครับแต่บางอย่างก็เราก็หาเรื่องที่มันมันคล้ายเคียงกันได้อยู่ครับใช่ใช่
จากที่ทำเวิร์กช็อปกับนักแสดงแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็ ก็สนุกครับเหนื่อยตรงตรงคิวบู๊เนี่ยแหละครับเพราะว่าต้องต้องไปซ้อมกันทั้งเตะทั้งต่อยทั้งยิงปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวอะไรอย่างเงี้ยครับท่าทางการเดินอะไรต่าง
เรามีพื้นฐานทางด้านการบู๊อยู่บ้างไหมไปหรือเปล่าคะ
พอมีนิดๆหน่อยๆครับแต่ก็ผมไม่รู้ว่าทางภาพมันมันจะดูเป็นยังไงเพราะบางที เอ่อ เล่นสมจริงมากมันก็อาจจะดูไม่สวยอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีพวกท่าอะไรที่ทางภาพแล้วมันอาจจะดูดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็ให้ให้ทริคให้คำแนะนำอะไรต่างๆว่าเออมันอาจจะต้องกว้างหน่อยหรือมันจะต้องวงให้มันใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยให้มันให้มันดูสวยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้จะเริ่มถ่ายทำหรือว่าจะได้ดูอะไรยังไงเมื่อไหร่
อะไรนะครับ
จะเริ่มถ่ายทำหรือว่าเราจะได้ดูอะไรเมื่อไหร่
เรากำลังจะเริ่มถ่ายทำพรุ่งนี้เป็นคิวแรกแล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ดูประมาณต้นปีหน้าครับ
งั้นฝากเชิญชวนเรื่องนี้ก่อน
ครับก็ฝากเอ่อเอ่อหนังภาพยนตร์เรื่อง The Package ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะได้ชมกันต้นปีหน้าครับอีกไม่นานก็ ก็รอกันก่อนแล้วกันครับอีกไม่นานครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวถามเรื่องซีรีส์ที่เพิ่งจบไปกับน้องเป็นไงบ้างคะกระแส
ครับ ครับ ก็ดีครับกระแสตอบรับค่อนข้าง
เห็นว่ามีแฟนมีตอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังจะมีแฟนมีตประมาณสิ้นปีนี้ครับครับผม
อาค่ะ
ก็กำลังซ้อมกำลัง plan กันอยู่ว่าจะจะเป็นไปในรูปแบบไหนอะไรยังไงครับ
พอจะ spoil ได้ไหมคะว่าจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตาม
ก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับแต่ถ้าเกิดผม spoil ตอนนี้มันอาจจะไม่เซอร์ไพรส์แต่คิดว่าแต่คิดว่าน่าจะน่าจะสนุกครับเพราะว่าก็พยายามทำอะไรที่มันแตกต่างอะไรเงี้ยครับก็คิดว่านะ
นะคะ เราจะได้เห็นพี่แมนในบทบาทไหนบ้างร้องเพลงหรือว่ามีเต้นอะไรหรือเปล่า
ครับคงได้พได้เห็นผมโชว์เสียงเพี้ยนๆแน่นอนนะ <laughs> อะไรนะครับ
มีเต้นไหมคะ มีเต้นไหมคะ
มีเต้นไหมคิดว่ามีอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องต้องต้องแจกจ่ายให้แฟนคลับครับ
เหรอคะแฟนพัดเจ๋งจะได้อะไรบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังกำลังซุ่มเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนอะไรอย่างงี้กันอยู่ครับ ครับผม
มีผลงานอื่นที่จะฝากให้แฟนๆได้ติดตามไหมคะให้ติดตามได้ทางไหนบ้าง
ก็ฝากผลงานเรื่อง The Package ด้วยนะครับ แล้วก็ผมกำลังจะมีอ้อผมกำลังจะมีกำลังจะมีซีรีส์
ค่ะ โอเคอัปเดตเลยค่ะ
on ทาง Netflix เออน่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะได้ดูครับ เรื่องตลก หกเก้า แล้วก็ ก็ผลงานอื่นๆกำลังกำลังน่าจะตามมาประมาณช่วงต้นปีหน้าน่าจะได้ดูครับครับผม
มีอะไรถามไหมคะ